ครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีเข้าสู่ เลขเด็ด116อีกแล้วครับท่าน คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางที่แบ่งปันมาอย่างเร็วทันใจด้วย ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ครับท่าน ก็ เป็นแนวทาง 16 กันยา ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยเราไป ชมกันเลยครับท่านผู้ชมที่น่ารัก เจ้านี้สามรัก 2ตัวบน ฝากมา4545อดีตที่แล้ว78อดีตที่แล้วก็ครบ2ตัว บน ต่อมาเลย เจ้านี้ ก็เป็นแนวทาง3สุดล่าง อดีตที่แล้วก็หลุดนะ ก็ฝากมาแค่2ฝั่ง379แล้วก็713ชน7ชน3ต่อมาใบนี้ก็สจ.การช่าง ฝากมา14 24 34 64 15 25 35 65 17 27 37 67ต่อมาครับใบนี้ ก็เป็นแนวทาง ชุด3ตัว พิชายใจวัน ฝากมา3สุด จัดเข้าชุด3ตัว248 278 228นะท่าน ก็ฝากมาหลายชุดนะเคปหน้าจอได้ ต่อมาเจ้านี้ก็เป็นแนวทาง คู่ทด2ตัวบน 01 11 21 31 81 05 15 25 35 85 07 17 27 37 87 09 19 29 39 89 ต่อมาเจ้านี้เลยเจ้าแก้เจ้าเคใบนี้เป็นอดีตที่แล้วนะ ฝากมาแนวทาง2ตัวล่าง อดีตที่แล้วก็ผ่านตรอง 91 91 แนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทางก็ ฝากมาแล้วนะ 04 1090 49 นะ ฝากมา 0 กับ 4 จับคู่ 109049 กลับตัวด้วยนะกลับตัวด้วย ต่อมา เจ้านี้ ก็เป็นแนวทางกลมเกนุส ใบนี้ก็เป็นอดีต เก่าที่แล้วนะ อดีตเก่าที่แล้ว สรุปแล้วผ่าน 19 91 แนวทางใหม่นี้ครับ ก็ฝากมา 50 60 61 59 69 63 73 71 79 70ต่อมา เจ้านี้ ศศิบัวแปดกลีบฝากมาแนวทาง2ตัวล่างชุดเต็ม 0 0 0 2 0 4 0 5 0 6 0 7 0 8 2 0 2 2 2 4 2 5 2 6 2 7 2 8 4 0 4 2 4 4 4 5 4 6 4 7 4 8ก็ฝากมาหลายชุดนะคลิปหน้าจอได้ต่อมาเลยเจ้านี้ รวมตัว2ตัวบนตรง เจ้าคนโคราชศกอัตภานเจ้าคนใหญ่ 35 36 37 45 46 47 55 56 57 05 06 07นะท่านกลับตัวด้วยนะ ต่อมาเลยเจ้านี้2ตัวล่าง ฝากมา02 04 05 02 04 05ฝากมา3คู่ เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อมาเลยเจ้านี้2ตัวบนตรง จากหลายแนวทางนะ 05 06 07 กลับตัว 15 16 17 กลับตัว 25 26 27 กลับตัว 35 36 37 กลับตัวนะกลับตัว ก็ขอบคุณมาก ไปต่อการเจ้านี้ครับ3ตัวบนตรงเจ้านี้ก็ฝากมา904 924 0424 904 924 0424ก็ฝากมาแนวทาง3ตัวบนตรง ฝากมา2ชุด3ตัวแล้วก็2ชุด2ตัว มาต่อการเจ้านี้เลยคนค้นสูตรนะฝากมาแนวทาง3ตัวตด674 617 217 653 417 246 673 475 675 652 216 245 473 415 672 753 614 615 274 643ต่อมาเลย2ตัวบนตรอง ก็ใบนี้ก็ฝากมาคู่2ตัว 1112 1315 1617 31 32 33 35 36 37 51 52 53 55 56 57 71 72 73 75 76 77นะ วันนี้มีรักแล้วก็อีกหลายเจ้ารวมต่อไปครับใบนี้ เจ้านี้ก็ฝากมาสรุปตัวเดียวเนาะ ก็ฝากมาแนวทางสามเหลี่ยม ก็ฝากมา5ตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ฝากมา7ตัวเดียว อดีตเก่าอดีตก่อนก็ผ่านนะ ในท่านใหม่นี้ก็ฝากมา5มุม5ต่อมาใบนี้ครับหยกครุฑนะ ฝากมาชุดล่าง ฝากมา3ชุดก็ฝากมา62 63 27 62 63 27 ฝากมา3ชุดเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือนะ ก็ขอบคุณอย่างแรงที่ติดตามเอ็กมินมาประจำ ทุกแนวทางก็ เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม อย่างแรงเลยที่ติดตามเอ็กมินมาตลอด และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางด้วยครับท่านที่ แบ่งปันแนวทาง มาโดยตลอดด้วย คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่าน เราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม